สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะ เราจะมาถักถักช่วงด้านซ้ายตรงนี้นะคะ ตรงนี้ เป็นช่วงที่สองจากเห็นลายไหมคะ เนี่ยค่ะ เราจะมาถักแผ่นที่สองนะคะ แผ่นที่สองของด้านหน้านะคะ เนี่ยตรงที่อ้อแรงเงาเอาไว้ ก็คือตรงนี้มองจากตรงนี้มาตรงนี้ แล้วก็จะแหว่งมาอย่างนี้นะคะ แล้วก็จะเว้าช่วงแขน ช่วงตรงนี้จะเป็น ลาย ชิ้นหน้านะคะ เราจะถักเหมือนเดิม เราจะถักช่วงตรงนี้ก่อน ที่หนึ่ง ช่วงที่หนึ่ง ถึงตรงนี้จะเป็น สี่สิบหก ชั้นเหมือนเดิมนะคะ เราจะถัก สี่สิบหก ชั้น ขึ้นไป สี่สิบหก ชั้น หลังจาก สี่สิบหก แล้วเราจะต่อ เราจะต่อได้มานิดนิดนึงนะคะ ทำเป็นห่วงก็ได้ ถักห่วงต่อมาตรงนี้ตรงนี้ เพื่อจะขึ้นช่วงลาย ตรงนี้เราจะไม่ลดนะคะ ช่วงที่ขึ้นไปหาคอตรงนี้เราจะไม่ลด ส่วนเราจะลดช่วงใต้รักแร้เหมือนเดิมนะคะ เราจะลดช่วงใต้รักแร้ จำนวน สี่สิบหก สี่สิบเจ็ด สี่สิบแปด สี่สิบเก้า ห้าสิบ เหมือนกันนะคะ เราจะลดชั้นที่ สี่สิบเจ็ด ไปจนถึงชั้นที่ ห้าสิบ ช่วงที่ สี่สิบเจ็ด ไปถึงชั้นที่ ห้าสิบ เราจะลดนะคะ หลังจากพอชั้นที่ ห้าสิบเอ็ด ขึ้นไป จนถึงชั้นที่ หกสิบแปด เราจะไม่ลดนะคะ เราก็จะขึ้นไปให้มันเหมือนปกคอเสื้อฝั่งนี้ ให้มันพูดผิด ให้มันเหมือนเอ่อชิ้นส่วนฝั่งนี้นะคะ มันจะได้เท่ากันนะคะ ก็คือเราจะลดเฉพาะฝั่งตรงนี้ ชั้นที่ สี่สิบเจ็ด ไปจนถึงชั้นที่ ห้าสิบ พอชั้นที่ ห้าสิบเอ็ด ไปจนถึงชั้นที่ ห้าสิบแปด ไม่สิ ชั้นที่ ห้าสิบสาม มันมีทั้งหมด ห้าสิบแปด ชั้น เราจะลดไปจนถึงชั้นที่ ห้าสิบสาม ส่วนอีก อีก ห้า ชั้นเนี่ย เราจะไม่ลดนะคะ ก็คือทำให้มันเหมือน ฝั่งนี้นะคะ เริ่มลงมือทำกันได้เลย เริ่มแรก ขึ้นห่วงก่อน ใครถนัดขึ้นเป็นห่วงก็ขึ้นห่วง ใครถนัดขึ้นเป็นโซ่ก็ขึ้นเป็นโซ่นะคะ ถ้าเป็นห่วงก็ประมาณ สิบสามถึงสิบสี่ ห่วงนะคะ สำหรับไซส์อก สามสิบแปดถึงสี่สิบสอง สี่สิบสอง ก็จะได้แบบรัดเข้ารูปหน่อยนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะขึ้นลาย ขึ้นลายเหมือนเราขึ้นช่วงเสื้อตัวนี้เลยนะคะ ขึ้นลายตามปกติ เดี๋ยวเอาออกก่อนเพราะว่ากล้องมันไม่โฟกัสนะคะ เราจะขึ้นลายไปทั้งหมด สี่สิบหก ชั้น ขึ้นเหมือนเดิมเลยค่ะ ขึ้นเหมือนชิ้น ชิ้นที่หนึ่ง หลังจากนั้นเราก็จะค่อยๆทำการลด วิธีการ วิธีทำลาย วิธีถักลายเอาสอนไปแล้วเนาะ เดี๋ยวจะขึ้นแพทเอาไว้ให้นะคะ สาม สอง สาม สอง สลับไปสลับมาอย่างเงี้ยค่ะ ไม่ยาก แบบนี้นะคะ เดี๋ยวจะถักให้ดูหนึ่งชั้น ใครถนัดขึ้นแบบห่วงก็ขึ้นแบบห่วงนะคะ ถนัดขึ้นแบบโซ่ก็ขึ้นแบบโซ่ได้ ขึ้นแบบโซ่ก็สามารถเทียบไซส์เทียบลายได้ มันสามารถทำได้ตรงไซส์ดีค่ะ แต่ถ้าไม่ถนัดก็ ทำแบบขึ้นห่วงได้ แบบนี้นะคะ หลังจากนั้นเราก็พลิกกลับ ขึ้นไปตรงๆแบบนี้เลย ตัวนี้พลิกกลับสลับไปสลับมาแบบนี้นะคะ แบบนี้เรียกว่าชั้นที่สอง เห็นไหมเราขึ้นลายชั้นที่สองแล้ว ขึ้นง่ายค่ะ ขึ้นลายเริ่มแรก ถักไปจนถึงสี่สิบหกชั้นนะคะ สี่สิบหกชั้นเนี่ยนับจากด้านบนขึ้นไป สี่สิบหกชั้น เอายกตัวอย่างให้ดูสองชั้นนะคะ เห็นไหมเราก็จะถักสลับไปสลับมาแบบนี้ละค่ะ ถัก เอฟ สาม แล้วก็สอง สาม สอง สาม สอง แบบนี้ไปเรื่อยๆ แบบนี้นะคะ เราก็จะได้ชั้นที่สองแล้ว แล้วก็พลิกกลับถักชั้นที่สาม สี่ ห้า หก แบบนี้ไปเรื่อยๆ จนครบ สี่สิบหก ชั้นนะคะ แบบนี้ ช่วงเริ่มแรกมันจะง่าย นี่คือซี่ชิ้นที่สองนะคะ เรา เรากำลังถักตรงนี้นะ ส่วนตรงนี้อยู่ เห็นไหมคะ เราจะถักตรงนี้ เราจะถักไปตรงๆก่อนนะคะ เดี๋ยวมันจะแบ่งเอง ถักไปตรงๆก่อนจำนวน สี่สิบหก ชั้น อ่า ขออนุญาตรีคลิปไปจนถึงชั้นที่ สี่สิบหก เลยนะคะ พอมาถึงตรงนี้นะคะ เราจะถักมาจนถึงชั้นที่ สี่สิบหก เรียบร้อยแล้ว มันคือแผ่นนี้นะ นี่คือชั้นที่ สี่สิบหก นะคะ ถักมาตั้งแต่หนึ่งมาจนถึงชั้นตรงนี้คือชั้นที่ สี่สิบหก พอเรามาถึงตรงนี้แล้ว เห็นไหมคะ โดยภาพรวมๆแล้วมันจะประกอบกันอย่างนี้ แล้วมันก็จะมี ในแพทของเรามันก็จะมี แหว่งมาหน่อยนึงใช่ไหมคะ ก็จะมีแหว่งมาหน่อยนึง มันให้มันตรงช่วงคอ แล้วหลังจากนั้นเราก็จะ มาหักตรงคอ ทำเป็นคอเว้าลงมาหน่อย แล้วก็ช่วงตรงใต้วงแขนนะคะ อ่า คราวนี้เราจะมาถัก ถักต่อตรงนี้ เป็นโซ่แล้วก็เป็นลายขึ้นไปต่อตรงนี้นะคะ ค่อยๆทำไปเนาะ ลงมือทำกันค่ะ ตอนนี้พอเราถักเสร็จชั้นที่ สี่สิบหก แล้วนะคะ เราจะถักโซ่ต่อไป อ่า เอาเป็นถักห่วงก็ได้ จะถักผสมห่วงก็ได้ค่ะ มันจะได้ จะได้เข้าใจง่ายเนาะ สักครู่นะคะ เราจะถักพอมาถึงตรงนี้ ถึงช่วงตรงนี้แล้วนะคะ ชั้นที่ สี่สิบหก เรียบร้อยแล้ว เราจะถักห่วงเพิ่มตรงนี้นะคะ คือแผ่นนี้แผ่นที่สองนะคะ เราจะถักห่วงเพิ่มตัวนี้ สิบเจ็ด ห่วงนะ เพื่อที่แล้วเราก็จะทำลายตรงๆขึ้นไป เราจะทำลายถักตรงตรงๆขึ้นไปเลย เราจะเพิ่มห่วงเข้าไป สิบเจ็ด ห่วงนะคะ คือนับจากตรงนี้มาจนถึงชั้นตรงนี้เพื่อที่มันจะได้เข้าคอ พอมันถึงคอตรงนี้เราจะต้องทำการลดคอให้มันเป็นคอกลม ค่อยๆเป็นคอ เหมือนคอกลมแคบ ค่อยๆคอโค้งมนเข้าไปนะคะ มันจะได้มาตรงหลักตรงที่ชั้นที่ หกสิบสาม พอดีนะคะ หกสิบสี่ หกสิบสาม หกสิบสาม หกสิบสี่ มันก็จะเริ่มเป็นคอกลมในลักษณะ เหมือนคอกลม แคบๆ หลังจากนั้นพอมันเป็นคอกลมแคบเราจึงจะสามารถแต่งคอจีนได้นะคะ หรือใครถ้าว่ามัน หรือใครถ้าเอาชั้นที่ หกสิบสาม มันแคบไปคอมันแคบอีกอย่างหนึ่งถ้าเราเป็นคนตัวใหญ่ เราก็จะเว้าลึกลงมาหน่อยนะคะ เพื่อที่ มันคอมันจะได้ไม่ตัน อย่างของอ้อเนี่ย ถ้า ถ้าไซส์ปกติพี่ๆไม่อ้วน เป็นไซส์ปกติ พี่ๆก็สามารถเอาชั้นที่ หกสิบสาม ได้ แต่อย่างของอ้อเนี่ย อ้อจะเอาเว้าลึกลงมาหน่อยนะคะ ประมาณนี้ อ้อจะเอาคอประมาณนี้ ประมาณชั้นที่ อันนี้มัน หกสิบสาม หกสิบสอง ประมาณชั้นที่ หกสิบ หกสิบเอ็ด อย่างเงี้ยค่ะ อ้ออยากได้คอเว้าลึกลงมาหน่อย มันสามารถปรับได้นะคะ อย่างถ้าจะเอาเป็นคอเต็มเลย คอตาม ตามแพทเทิร์นเลย มันจะแคบเกินไป เพราะว่าตัวอ้วน เดี๋ยวมันเป็นคอตันนะคะ เพิ่มห่วงตรงนี้ก่อนเนาะ สิบเจ็ด ห่วง กลัวไม่แน่นก็มัดเลย บางครั้งก็มัด บางครั้งก็ไม่มัดเนาะ แล้วแต่ เพิ่มไปเลยค่ะ สิบเจ็ด ห่วง หนึ่ง สอง สาม แบบเนี้ย เดี๋ยวเอามาใกล้ๆเนาะ สอง หนึ่ง สอง สาม อ๋ออยากให้มันปิดลึกๆหน่อย เพราะว่าช่วงตรงนี้มันเป็นช่วงหน้าอกเรานะคะ ก็อยากให้ปิดช่วงลึกๆหน่อย ก็เลยทำเว้าลึกหน่อย หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม แบบนี้นะคะ แล้วฝั่งซ้ายมือตรงนี้เราก็จะทำการลดหลั่นเหมือนฝั่งทางนี้นะคะ ก็ค่อยๆลดไป เราลดไปสามชั้น คือเริ่ม เริ่มตั้งแต่ชั้นที่ สี่สิบเจ็ด สี่สิบแปด สี่สิบเก้า ห้าสิบ นะคะ มันจะลดไปสามชั้น แล้วก็ฝั่งนี้เราก็ลดสามชั้นเหมือนกัน มันก็จะได้ตรงกันเดี๋ยวคลิปนี้จะยกตัวอย่างช่วงลดใต้รักแร้ตรงนี้ก่อนนะคะ แล้วพอมันถึงชั้นที่มันตรงแล้วเราก็ข้ามไปเนาะถักห่วงจำนวน สิบเจ็ด ห่วงนะคะ อ่า คราวนี้เราถักโซ่ครบ สิบเจ็ด ห่วงแล้วนะคะ พอครบ สิบเจ็ด ห่วงแล้วเราก็จะขึ้น ขึ้นชั้นเราปกติได้เลยนับลายก่อนนะคะ ว่าลายที่ที่มันมาตรงเนี้ย มัน มันตรงกันหรือเปล่า เราก็จะได้ขึ้นลายตรงนี้มันจะได้ตรงกัน เห็น เห็นไหมเข้ามา สาม สอง สาม สอง ใช่ไหม เราก็นับห่วงเข้ามาเป็น สาม สอง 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 สาม เห็นไหมคะ เราก็จะได้ขึ้นเป็นลายสาม แต่ถ้าทุกคนมันจบที่สอง บางคนจบที่สอง เราก็ขึ้นลายสองนะคะ บางคนจบที่ลายสามก็ขึ้นลายสาม ลายมันจะได้ตรงกันนะ อันนี้จะเป็นชั้นที่ สี่สิบเจ็ด แล้วนะคะ เราเริ่มชิ้นงานชั้นที่ สี่สิบเจ็ด นะ แบบนี้เราถักเริ่มต้นขึ้นไปก่อนนะคะ ตรงนี้จะเป็นตัวอย่างของชั้นที่สี่สิบเจ็ดนะคะ เราจะเริ่มลดแล้วนะ สาม ตรงนี้เราจะไม่ถักเพราะว่าเราจะลดนะคะ ตรงนี้เรายังไม่ลดเราก็ถักได้ อ่า พอถึงช่วงลด เราก็ม้วนหัวเข็มสองครั้ง แบบนี้ค่ะ นี่คือชั้นที่สี่สิบเจ็ด พลิกกลับไป มันจะขึ้นต่อเลย หนึ่ง สอง สาม สี่ โซ่สี่ ตรงนี้เราไม่ถักนะคะ เราก็จะขึ้นตรงนี้เป็นชั้นที่สี่สิบแปด แบบนี้ค่ะ ลดไปจนถึงชั้นที่ห้าสิบนะคะ อันนี้สี่สิบแปด นี่คือวิธีลดนะคะ เราจะลดไปจนถึงชั้นที่ห้าสิบ แล้วหลังจากนั้นเราก็จะไม่ลดแล้วนะ เห็น เห็นไหม ถ้าดูเห็นไหม มันก็จะเริ่มเป็นช่วงรอยใต้รักแร้เว้าๆแล้วนะคะ อันนี้จะเป็นชั้นที่สี่สิบเก้านะคะ เราจะลดใต้รักแร้ฝั่งขวามือ ชั้นที่สี่สิบเก้า แล้วก็ชั้นที่ห้าสิบนะ กำลังจะไปชั้นที่สี่สิบเก้า ตรงนี้เราจะลดนะคะ ม้วนหัวเข็ม นี่คือชั้นที่สี่สิบเก้า ปึ๊บ แบบนี้ ลดแบบนี้ ลดแบบเดียวกันค่ะ สี่สิบเก้า ห้าสิบ พอพลิกกลับมันก็จะเป็นชั้นที่ห้าสิบ หนึ่ง สอง สาม สี่ หลังจากชั้นที่ห้าสิบ คือชั้นนี้เราจะไม่ลดแล้วนะคะ เอาหมุด เอาเข็ม ตัว mark mark ไว้ พอชั้นที่ห้าสิบเอ็ด ข้างบนตรงนี้เราจะไม่ลดนะคะ ส่วนฝั่งตรงนี้เราก็จะฝั่ง ซ้ายมือ เราก็จะถักตรงแบบแบบนี้ค่ะ ตรงไปเรื่อยๆ จนไปถึงชั้นที่หกสิบนะคะ ถักไปถักตรงไปจนถึงชั้นที่หกสิบ เดี๋ยวเราถึงจะลด ตรงนี้เรายังไม่ลดนะคะ เราก็ถักตรงไปเรื่อยๆ นี่นะคะ เราถักมาจนถึงชั้นที่ห้าสิบแล้วนะคะ พอชั้นที่ห้าสิบเอ็ดตรงนี้นะคะ เราก็จะถักตรงมาเลย ตรงเหมือนฝั่งตรงนี้ เรา เราจะถักตรงไปจนถึงชั้นที่หกสิบแปดนะคะ เหมือนฝั่งทางนี้เลย เราจะถักตรงไปจนถึงชั้นที่หกสิบแปด เห็นไหมคะ ฝั่งนี้เราจะไม่ลดไม่ทำอะไรแล้วนะคะ เราก็จะถักตรงไปอย่างเดียวนะคะ ส่วน ฝั่งตรงนี้นะ มันก็จะเป็น ชั้นๆแบบนี้ เราจะถักตรงไปไปจนถึงเนี่ย กลับไปกลับมาตรงไปจนถึงชั้นที่หกสิบนะคะ เพื่อดูวงตรงคอ อ้อวัดคอของตัวเองออกมาคอรอบคออ้อได้สิบเก้า เพราะฉะนั้นมันจะตรงกับชั้น เดี๋ยวนะ คือไม่รัดมากนะคะ อ้อจะเอารอบวงคอประมาณ สิบแปด สิบเก้า นะคะ มันก็จะตรง รอบคอของอ้อวัดวัดเอาออกมาแล้วนะคะ มันจะตรงชั้นที่ หกสิบ พอดีนะคะ รอบคออยู่ที่ประมาณ สิบแปด สิบเก้า สำหรับคนอ้วนจะเอาไซส์นี้ก็ได้นะคะ ก็คือ รอบวงคอเนี่ย อ้อจะเอามาประมาณชั้นที่หกสิบนะคะ คือเรา เราจะถักตรงนี้แหละ เราจะถักไปอย่างนี้แหละ ไปจนถึงชั้นที่หกสิบนะคะ แล้วหลังจากชั้นที่หกสิบ เราจะค่อยๆทยอยลดเห็นไหมคะ เห็นรอบวงคอของ รอบวงคอเสื้อตรงนี้นะที่ที่ของของอ้อเนี่ยประมาณตรงนี้นะคะ คือเราจะทำแผ่นนี้นะคะ แผ่นที่เรากำลังทำอยู่ก็คือจะเป็นแผ่นนี้ แผ่นที่เรากำลังทำอยู่คือช่วงตรงนี้นะ ตอนนี้เราถักมาจนถึงชั้นที่ห้าสิบแล้ว คือมันจะได้ประมาณนี้ ได้ประมาณช่วงนี้นะคะ หลังจากตรงนี้ไปมันก็จะเป็นชั้นที่เราจะถักชั้นที่ห้าสิบเอ็ดไปจนถึงชั้นที่หกสิบก่อนนะคะ หลังจากนั้นเราจะค่อยๆลดช่วงคอ เราจะค่อยๆลดช่วงคอเขาไป ค่อยๆลดหลั่นคอให้มันเป็นคอเว้าไปนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันจนถึงชั้นที่หกสิบนะคะ เจอกันในคลิปถัดไปนะคะ ต่อนะคะ คลิปนี้นะคะ นี่จะเป็นชิ้นหน้าฝั่งขวามืออีกชิ้นหนึ่งนะคะ หลังจากที่เราถัก ตรงนี้ มาทั้งหมด สี่สิบหก ชั้นแล้วใช่ไหมคะ พอเราถักมา สี่สิบหก ชั้นแล้วเราก็จะมาลด สี่สิบเจ็ด สี่สิบแปด สี่สิบเก้า ห้าสิบ คือลดตรงนี้ช่วงใต้รักแร้นะคะ หลังจากที่เราลดช่วงใต้รักแร้เรียบร้อยแล้ว ตรงนี้เราจะมาถักเพิ่ม ถักเพิ่มจำนวน หลังจากที่เราถักมาเราลดฝั่งตรงนี้จะเป็นฝั่งใต้รักแร้นะคะ ฝั่งใต้รักแร้เราลดลงมาจากชั้นที่ สี่สิบหก ไปจนถึงชั้นที่ ห้าสิบ ตรงนี้เราลดมาแล้วนะคะ หลังจากตรงนี้เราก็จะถักตรงขึ้นไปเลยจนถึงชั้นที่ หกสิบแปด คราวนี้ฝั่งตรงนี้เราจะถักห่วงเพิ่มในคลิปนั้นอธิบายไปแล้วนะคะ เราจะถักห่วงเพิ่มทั้งหมด สิบเจ็ด ห่วง ขึ้นไปทั้งหมด หกสิบ ชั้นนะคะ เห็นไหม เราจะถักขึ้นไป หกสิบ ชั้น หลังจาก หกสิบ ชั้น เราก็นับช่องตรงนี้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง เราลดช่องมาให้มันเป็น สิบสอง ช่อง พอ สิบสอง ช่องแล้ว เราจะมาลดช่วงคอตรงนี้ มันจะได้ตรงนี้มันจะเป็นชั้นที่ หกสิบ นะคะ ชั้นที่ หกสิบ เราลดไป ห้า ชั้น ก็คือชั้นที่ หกสิบเอ็ด หกสิบสอง หกสิบสาม หกสิบสี่ และ หกสิบห้า เห็นไหมคะ มันจะ ลดทีละหนึ่ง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  เพื่อที่จะได้เป็นคอเว้าใส่กระดุมจีนนะคะ หลังจากนี้ก็จะเป็นชั้นที่ ห้าสิบห้า แล้วก็เป็นชั้นที่ ห้าสิบหก ห้าสิบเจ็ด และ ห้าสิบแปด เราจะไม่ลดนะคะ สามชั้นข้างบนเราจะไม่ลดนะ ก็ คราวนี้เราก็จะได้ครบ หกสิบแปด ชั้นแล้วนะคะ อ้อจะไม่อ่าไม่สาธิตวิธีการให้ดูแล้วเนาะ เพราะว่ามันเป็นลายเดิมๆ วิธีการลดเราก็พอรู้แล้ว ดังนั้นเอาเทคนิคนะคะ เอาจำนวนห่วงจำนวนลายไปใช้นะคะ ถ้าไม่ทันก็ถ่ายรูปแคปรูปเอาไว้ก็ได้ ประมาณนี้ นะ คลิปนี้ก็ชิ้นหน้าชิ้นที่สองฝั่ง อีกฝั่งหนึ่งก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แล้วเจอกันในคลิปถัดไปนะคะ สวัสดีค่ะ